สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้สิภาท่านผู้ชมมาเละเบิงวัดเสียงทองซึ่งว่าเป็นวัดซักซิค์ครูบ้านครูเมืองของเาาเมืองหลวงพระบางหรือว่านคนรหลวงพระบางแต่ก็เป็นวัดอีกจุดหนึ่งที่ว่างดงามแต่ก็เป็นที่รื่นน้าอยู่ที่โลกโซเชียลหรือว่าหลายคนรับขู้ดีโดยเฉพาะแมนวัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมเอขอบคุณด้านในน้ำกัน ก้มไปล้อยหรือแฟนคอยเปินอยู่เมืองลวงมาตัวให้นองห่วงทั้งคอยทั้งคอองคิดน้ำอ้ายเกมไปล้ยหรืออ้ายนัดีแฟนแล้ววัเสียงทองสัญญาโรหารามมหาทิบดีมหาวิหาร อกดอกเกอเอ้ยเอ้ยละว่าเจ้าดอมาแต่งน้องนี้เป็นสาวคันยแยงสาวส่วนมักแต่งยังคอยอ่าแก้มไปลายหรืออายมีแฟนแล้วนะขอจงบอกมาอย่าตัวให้ท่าเจ้าเกินไป ประวัติวัดเสียงทองโดยหน่อวัดเสียงทองสร้างขึ้นเมื่อกางศตรวรรษที่สิแห่งกิสตะสังกาศโดยพระเจ,าเจ้าแซสเทธาธิราชในปีคศ1 5 5 9หาหอย 59, ห, 1, ห,หอยวัดนี้ตั้งอยู่แคมน้ำของใกล้าจากปากน้ำคานมาทางใตประมาณ3 0 0หยเมตรเป็นวัดหนึ่งที่ใหญ่และสวยงาม นะครับการอุปถัมภ์เบื้องแย่งจากเจ้าซีวิตสีสว่างวงและสีสว่างวัฒนาเป็นพิเศษด้วยความอุตสหาหบากบันปกปักหักษาบูรณาสมแปลงสาธุใหญ่คำเมาเจ้า,จาอาวาสดวัดในในย่างนั้นอยู่ในวัดเสี่ยงทองนี่มีสิงอ่อสางให้คุณคาทางดานประวัติศาสตร์ศิน,นปะและวัฒนธรรมที่เป็นรูแบบของเล่าแท้เส็น พุทธสิมา,หอ,าหอไตหอไหวพระธาตุเจดีพระพุทธหูและอื่นๆมีการบูรณะใหม่บางบอนแต่ก็ยังหักษาหูบทรงพื้นฐานของศิลปะตามโครงเดิมซึ่งแสดงให้เห็นความงามแบบสกุลสางเลาวโดยแท้พุทธสิมาวัดเสียงทองนี้ได้รับการบูรณะสมแปลงเมื่อปีข้อศ1 9 2 8 ปี 1, คศ1952อปีอ 1, คศ1960และพิเศษในปี 1, คศ1962ได้จะมีการก่สอสร้างหอกองประกอบศิลปะตกแต่งที่งดงามและได้ปุกสร้างห้องเมียนโกดพระเมมซบของพระเจ้าสีวิตสีสว่างวงในเวลาเดียวกันพระเมมซพและห้องเก็บเมียนี่ออกแบบโดยเยจ้ามณีวงศ์ คัตติยาลาดศินต์ปิ่นแห่งศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมศินปี2010คัดแกะสลักโดยพียตันศินต์ปิ่นแห่งศาสตร์สาขาประติมกรรมศินปี2010เึรงเป็นสร้างหลวงประจำนครหลวงประบางในเมื่อก,ก่อนส่วนการบุรณะคังลราสุดปีขศออ2 0 1 5แมน,นบุรณะโครงสาหลังค้าติดแกวโมเสก เนอดโซฟ้าแบบ17ภาษาและมีงโูหัวหนากประดับไวเทิ่งหลังค่าการบูรณะในครังลลาสุดนี้แมนไหนน้ำใส่วัตถุวัสดุใหม่บางผากส่วนแต่ยังหักษาไวเซ้นซีดังเดิมอย่างคบถวนมาแต่ง้องนี้เป็นส้าวขังยี่งสาวส่วนมาแต่งยังคอยอา แก้มไฟลายเลือดอายมีแฟนแล้วนะขอจงบอกออกมาแยนตัวให้ท่าจะเดินไปเจ้าดอกดอกเอ่ยเจ้าดอกดอกเอ่ยเอ่ยล้วอาจะดอกมาไป น้องหลงรักเมาทางได้บ่ส่งสิได้ไปนอนขอแหมบ่งตนพอคิ้วคงอย่ามาร้ายใจ ว่าอายคิดห่วงใหญ่ส e ิเอาสาวตายเป็นไัยเมืองหลวงมาตัวให้น้องห่วงยังคิดบ่แล้วแต่นําตาแก้มใหม่ๆอ้ยสาวทางตาอีอะไรห่วงหาสาวเมืองจําปายังคงคอยท่าสิมาบ่ดี มาตัวสาวปากเซให้คิดบ่แล้วสิมาบอกปาตีโยนเป๊ะนุ่นอุปิพน์คุณหนุ่กเน้ nang nopeng, nopak jauh nang nopeng, nopak Thank okay. อยลอยหรือแฟนคอยเพิ่นอยู่เมืองหลวงมาตัวให้น้องห่วงทั้งคอยทั้งคองคิดนําพาแก้มไปลายหรืออ้ายนั้นมีแฟนแล้วอ้ายเป็นยังมาแอวให้คิดบ่แล้วแต่นําจ้า ทันนิแซวส่วนมักแต่งยังคอยอ้าแก้มไปหลายลื้ออ้ายนี่แกรนแล้วนะขอจงบ่ออกมาอย่าตัวให้ท่าเจ้าเกินไปเจ้าดอกดอกเยเจ้าดอกดอกเย มาไปน้องหลงฮักเมาทางใต้บ่ส่งสิใได้ไม่นอนคอ ว่า,ายคิดห่วงใหญ่สิเอาสาวใต้เป็นไัยเมืองหลวงมาตัวให้น้องห่วงยังคิดบ่แล้วแต่นำท้าแก้มใมไม้มอยสาวทางใต้อะไรห่วงหาสาวเมืองจำปายังคงคอยทาสิมาบเด ຕົວຊາວບາດເສໃຫ້ຄິດບໍຊິມາບປາຕຍອນປ จาทับท้มถือว่าเป็นยังทีว่างดงามลายทับส้มอยู่ที่ร่มพาบางเลยถือว่าการตกแต่งของเพลนเลยถือว่างามมันจบซีหลวดใหม่ไล่มือของเพลนอีกถือว่าโหสุดยอดเลยทับท้มเบื้องนี้คือการมีลักษณะแบบคือคำปิ้วเอามาแปะแปะแปะเหมีย่ยนแต่ว่าเป็นหลวดไล่ซีซันซึงว่าแกสลักยากที่สุดนาจะใช้เวลาดวนนานขนาดใดในการครับในการแกะในการทีว่าอันนี้ แต้มดวดไล่ต่างๆนทงะท่านผู้ชมงามไทยงามว่าไปเห็นหนะที่ว่าเป็นบุญตาแก้มใบลายแฟนคอยเทนอยู <S <S ่ใส่เด่นมาตัวสาวปากเตะให้ใจหันเห มาจ้อแก้มไปลายหรือแฟนค้อยเพิ่นอยู่เมืองลวงแต่ทั่วๆส่วนเฮาเรียกต่อไปในที่ว่าเป็นปึกแคมเป็นในนครหรือตั้งอยู่ใกล้อันนี้มันสิาขึ้นมาจากแคมนขออ้าสวัสดีเป็นยังแล้วให้คิดบ่แล้วแต่นําจา แต่ที่ว่าเป็นเพื่อของเที <before> ่ยวเที่ยวส้มยุทธ์ที่พกงบฐานกับอนอวัดเจ้าทองนะครับท่านผู้ชม จเจ้าสำหรับคอหามานีม่ก,ก็ตามผู้ปีเตอร์หามใส่สูงค่าสันหามใส่เสือกล้ามหามใส่สเกิร์ตหามใส่สูงค่าสันค่ายาวนี่คือว่านี่เป็นคอหามเพื่อว่าเป็นอน,นามันบกอยสุภาพวัสสันซ่าถามว่าเป็นวัฒนธรรมของเวนีอยู่ที่วัตสนันต่อปฏิบัติตามผีขอ้อตามการแนะนำของเพา่ป็นคอหามของเพนข,ขเพน ท่านผู้ชมสำหรับการท่ามาเบิงบัดสิงพอ,องนกนี่ก็ถือว่าสง่าราศีจบงามเดือมอใสจิตนาเงินทองอัศาจรรย์ในการขวดดิ้งลายหูผาบของเ่นตังทุกอย่างก็ถือว่างามสมกับเป็นภัยมาตลพอบางกระตอไในมากกาบมาไหายเจ้าต้องขอขอบใจหลายในการที่ตามรัาชมของท่านผู้ชมวันนี้มาบุญมาขดส้งขอให้ได้บุญนำการบ่สุขูสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี แล้วแต่นำอาแก้มใหม่ๆอອอยสาวทางใต้อะไรຮ่วงหาสาวเมืองจำป่ายังคงคอยท่าสิมาบ่ດดมาตัวสาวปากให้คິดบ่แล้วสิมาบ่ปา